ครับ มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นห่อข้าวต้มบุญข้าวสาก
เดียวกันละ
ครับ ย่าเราเฮ็ด เราห่องาม อันนี้เฮ็ดแล้วแม่นบ่เนี่ย
อันนี้เฮ็ดแล้ว
อันนี้เด้
อันนี้แป้ง แป้งมัน
แป้ง นี่ครับ ขนมหยัง ขนมมก
แป้งมันน่ะ
ขนมมก
ขนมเทียนแก้ว
โอ้ ขนมเทียนแก้ว นี่ครับ ย่าผู้เฮ็ด ย่าจักปีแล้วเนี่ย
76
76 แล้ว ผู้เฮ็ด 76 แล้ว อันนี้ผู้ช่วย
ลูกมือ
ลูกมือ
อันนี้ท่านผู้ชม
อันนี้เจ้าของร้านค้า ท่านผู้ชม
อันทางเบิ่งนะครับ อย่าเอาไปขยายเด้อ
เบิ่งนะ ย่าเราเฮ็ดแบบใดคือสวยแท้
ย่าเราฝีมือ
นี่นะครับ
คนห่อก็ฝีมือ
นี่ครับ ผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นเฮ็ดยามบุญข้าวสากเพิ่นห่อ
ไปจีบมาเฮ็ดขนม
นี่
ยาย
สวย
สวย
โอ้ อันนี้ครับ อันนี้เริ่มต้นผู้
ห่อค่ะ ห่อ
ผู้หยัง
ห่อ
ห่อ เป๊ะ
ดูคนทำดูสิ
นี่ครับ ตอนเพิ่นเฮ็ด เดี๋ยวเพิ่นปั้น ผู้หนึ่งปั้น ผู้หนึ่งห่อ
บ่ได้เอามือจับนะคะ ช้อน
นี่ครับ ตอนเราจีบครับเบิ่งตอนเราจีบเนี่ย
ผู้นี้จับอย่างเดียวเลย
การจีบ
จีบต้องทำอย่างนี้
นี่ครับ
กดตัวนี้
โอ้โห สวยว่ะ สวยครับ สวย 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 โอ้ นี่ครับ วิธีทำขนม อันนี้ไส้มันบ่เนี่ย
แม่น
นี่ครับ เพิ่นปั้นไส้ไว้เป็นก้อนเป็นก้อน
สวยไหมน่ะ
แป้งค่ะ แป้ง
นี่ครับ สวยครับ
โอ้ย จะไปวางหม่องใดบ่มี
นั่นล่ะ หม่องวาง วางโลด วางโลดมัน
ครับ สวย
อย่ามันเละเลียนใส่กัน
ยังบ่ได้นึ่งจักหวดมันบ่นะ
บ่ บ่
เอาคิวไฟมายัง
เอ้า อุ้ย หม้อสันนี่ละ บ่ทันได้
มันบ่ใหม่ดอก มันเลยนึ่งอยู่
มื้อนึงก็ต้มไข่
ครับ ผู้เฮ็ด
ต้มจนว่า
เออว่ะ อันนี้คือสิบ่เค็มหรอกวะ
อันนี้แป้งค่ะ แป้ง
แล้วเบิ่งเอานะครับ เดี๋ยวผมว่าสิเค็มกว่านี้หลายกว่าน่ะ เบิ่งมือแล้ว ผมว่าเค็มหลายกว่าคัก
บ่เค็มค่ะ บ่เค็ม บ่เค็ม หวาน แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เออ บ่เค็มนั่น
ปาด ก้อนใหญ่
นี่ครับ
ก้อนใหญ่ตองน้อยมาเนี่ย
เออ เอา โทษนะ
มันค่อยแล้วไว้
จะได้เฮ็ดแป้งมาอีกติ
นี่ครับ ผู้เฮ็ด ผู้สอนวิธีเฮ็ดครับ
ครูค่ะ ครู นี่แหละค่ะครู
เอานั่นละครูอ่ะ ยายเป็นผู้
นะครับ
อันนี้มันนึ่งบ่ได้หรอก
เอานี่ละเนี่ย มันนึ่งก็แข็ง
เฮ็ดซอยกัน บุญข้าวสากครับ ของชาวอีสานครับ มื้อนี้มีหลายอย่าง แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายว่าเพิ่นห่อข้าวสาก เพิ่นห่อจั่งใดครับ แต่ว่านี่ผมถ่ายตอนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดขนมเพื่อแจกพี่แจกน้องครับ ที่มาเยี่ยมยามกัน นี่เป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮาครับ นี่ย่าเราเกิดโดนแล้วครับ บ่อยากให้เว้าเลยเนี่ย พูดนะครับ
เออ ได้ 85
85 ปีแล้วนะครับ เราเป็นญาติๆ กับของเซียนปลาขาว เราเป็นย่าเซียนปลาขาว
ย่าเซียนปลาขาว
เบิ่งลาวเฮ็ด ลาวเป็นฝีมืออีหลีครับเนี่ย
คน 85 คือเป็นสาวอยู่แท้ มันสิว่า
น่ะ ผมว่าคน 85 ครับ
แป้งอยากเละไปหน่อย แป้งอยากแข็ง อยากอันนิ่มไปหน่อยนึง เพราะว่ามันกะบ่ถืก
ตองก็ไม่สวยนะ ตองมันอ่อนไป
โอ้ เพราะว่าตองมันอ่อนไปซั่น ต้องเอาตองแข็งๆ มันบ่เนี่ย
ตองมันแดดลวก
โอ้ มันตากแดดโดนมั้งเนี่ย ผมว่า
ตากแดดละ
โอ้ ตากแดดโดนเข้าไปครับ บัดใดอะ
มันลืม มันลืม มันลืมเปล่า เอาน้ำมันมาใส่จักหน่อยครับ
น้ำมันหยัง
น้ำมันพืชนี่แหละ
โอ้ เพื่อบ่ให้มันติดมือ
แม่น
ใส่น้ำมันพืชเพื่อบ่ให้มันติดมือ
บ่ติดมือติดตอง
ตองมันก็เวลานั้นเราก็
โอ้ สวยว่ะ ผมว่าสวยนะ นี่ครับ แล้วห่อได้สวยดีเลย เดี๋ยวเซียนปลาขาวใส่เบิ่งครับว่าห่อได้สวยปานใด ถ่ายใกล้ๆ ก็ได้ครับ
ตองพอดี
นี่ครับ สวยครับ นี่ครับ แล้วห่อสวย คือสามารถทำขายได้เลยแหละครับเนี่ยครับ ผมว่ามันสวยนะ แล้วก็การเฮ็ดก็บ่ค่อยยุ่งยากปานใด
เขาเรียกว่าขนม
เรียบร้อยหนึ่ง
เรียกว่าขนมเทียนแก้ว แต่มัน
เอาอัน
เขาเรียกขนมหยังกันนะ
เทียนแก้ว
โอ้ นี่ครับ การผลิตหรือการทำขนมเทียนแก้ว
ถ่าซิมโลดมาที่นี่
เซียนปลาขาวก็สิถ่าซิมอยู่
ว่ามันจะแซ่บบ่
อย่า
ครับ
อย่าเอาอันมันแล้วให้เขาเลย
<laughs> เนี่ยว่าอย่าเอามันแล้วให้เขาเลยว่าซั่น <laughs> เราก็ได้
เอาอันนี้นะแซ่บอะ ติดใจ
ครับ ผมก็ขอจบคลิปขนมเทียน มื้อนี้เป็นมื้อบุญข้าวสาก ผมก็ขอจบคลิปลงแค่นี้ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กดติดตามให้ได้ครับ เซียนปลาขาว สวัสดีครับผม